ทั้งขนเครื่องมื้อนี้แล้วก็ทั้งถอนหอมลอกหอม มื้อนี้เอาเครื่องขึ้นรถตุ๊กอีกแล้วจ้า มื้อนี้ไปงานบวชนาคน้องนนท์จ้า ลูกพี่บอกว่าเอี่ยวสองคูณสองมื้อเนี่ย
ได้ได้เฮ็ดหยัง
สุริยะวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัตตี แม่กันลายาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามเสด็จเออ พระสามีเดินจอกระเลียน มันในไพร ที่พากรเอ่ยก่อนอับมาว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นเกลีย ลงไหลไหล อันนี้น้อยน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ลองลำที่ไหล อยู่บนยอดยางบางหัวนะพระไทย ให้ละทางคิดถึง สุราง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ลาทิตาปันลังเกสีเสปตวิโปคะเล เกสาปโพธานังอากาปโตป
เธอสวยอะเพิ่งเห็นกับตาที่ฉันไม่ได้ดาดาดากับความรักติดใจ และไปแค่และไม่สนไม่เป็นไรนะมองกูไม่รู้ทุไรแต่เอวพี่กี่ไกล เรื่องคนมันก็เป็นกี่มาซ้อนท้ายกับพี่สิไปยกไปยกสกุตเตอร์ต้องมีค่ะมาจับเดี๋ยวไม่ได้ขับเอาไปยกไปยกเงินเดือนกูดังไปเที่ยวมาบริพี่ไม่ขับไม่ได้พาไปยกบางแสนแล้วก็ดีแสนดีบางแสนแล้วก็ดีแสนดีแล้วก็กับพี่รีบพาไปยก ยกไม้สายไว้กันช่วยนะจ๊ะ